ช่วงความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติ ความมีเมตตาและความเป็นสิริมงคลจากพระผู้เป็นเจ้าจงประสบแก่ท่าน สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์เช่นนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ คุณสมบัติประการสำคัญประการเดียวของเรือที่เป็นพาหนะอยู่กลางทะเลนั้นคือการลอยน้ำได้ แต่ท่ามกลางทะเลทรายที่หฤโหดมีความร้อนระอุและมีความแห้งแล้งนั้น สัตว์เช่นอูฐต้องมีคุณสมบัติหลายประการรวมกันเพื่อที่จะอยู่รอดได้ในทะเลทราย และคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้จะมีอะไรอย่างไร ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามหาความรู้ได้ในสารคดีชุดมหัศจรรย์แห่งผู้สร้างตอนคุณสมบัติของอูฐสัญญาณจากพระผู้เป็นเจ้าได้เลยครับ
คุณสมบัติพิเศษของอูฐ สัญญาณจากพระผู้เป็นเจ้า การที่อูฐจะมีชีวิตอยู่ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุและแห้งแล้ง เปรียบเสมือนแดนมรณะได้นั้น จำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติพิเศษหลายๆประการรวมกัน เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้ คุณสมบัติพิเศษเหล่านี้คือ หนึ่ง อุ้งเท้าที่มีลักษณะพิเศษ เพื่อที่จะไม่จมลงในทราย เท้าของอูฐเป็นกีบสองกีบ ที่เมื่อย่ำลงในทรายแล้วจะกางออกทำให้มีพื้นที่รับน้ำหนักมากขึ้น จึงไม่จมลงในทราย คล้ายกับรองเท้าที่ใช้ย่ำหิมะ สอง อูฐมีหนังตาพิเศษ นอกจากหนังตาล่างและบนแล้ว มันมีหนังตาใสข้างในที่เลื่อนจากขวาไปซ้าย หรือซ้ายไปขวา แล้วแต่ตาข้างไหน เมื่อมีทรายเข้าตา อูฐจะใช้หนังตานี้ขจัดทรายออกไป และเมื่อมีพายุทราย อูฐจะเลื่อนหนังตาใสนี้มาบังดวงตา เพื่อป้องกันทรายเข้าตา และยังมองเห็นได้ สาม อูฐต้องรักษาน้ำในร่างกาย และความชุ่มชื้นไว้ให้ได้มากที่สุด จมูกของอูฐจึงถูกสร้างให้สามารถที่จะดักความชื้นที่ออกมากับลมหายใจ เพื่อให้สูญเสียน้ำน้อยที่สุด จมูกของอูฐยังปิดได้สนิท ป้องกันไม่ให้ทรายเข้าจมูก เมื่อมีลมแรงทำให้เม็ดทรายปลิวในอากาศ อวัยวะภายในของอูฐ เช่น ไต ลำไส้ สามารถดูดซับน้ำได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ปัสสาวะของอูฐมีความเข้มข้นเป็นอย่างมาก อุจจาระก็เช่นกัน แห้งจนแทบจะนำมาจุดเป็นเชื้อเพลิงได้ในทันที สี่ อูฐถูกสร้างให้อยู่ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุและแห้งแล้งได้เป็นอย่างดี ขนของอูฐช่วยสะท้อนความร้อน อูฐสองหนอกที่อยู่ในเอเชียกลาง มีขนดกหนาและยาว เพื่อป้องกันความหนาวเย็นจากสภาพอากาศที่ลบถึง ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส และเมื่อเข้าหน้าร้อน มันจะผลัดขน เพื่อให้ทนอยู่ในอุณหภูมิที่สูงถึง สี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ห้า อูฐมีขายาว เพื่อที่จะให้ร่างกายอยู่ห่างจากพื้นทรายที่ร้อนระอุ นอกจากนี้ที่บริเวณเข่า ข้อพับ ที่ต้องสัมผัสกับพื้นทรายที่ร้อนระอุ เมื่อเวลาหมอบลงพื้น จะมีหนังลักษณะหนานูน เพื่อให้ทนความร้อนของพื้นทรายได้ และที่น่าประหลาดก็คือ ผิวหนังที่หนานูนไร้ขนนี้ มีมาตั้งแต่อยู่ในท้อง เช่นเดียวกับลักษณะผิวหนังที่ฝ่ามือและฝ่าเท้าของมนุษย์ หก อูฐเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียว ที่มีลักษณะเม็ดเลือดเป็นรูปวงรี ทั้งนี้เพื่อให้เม็ดเลือดไหลเวียนได้ดีกว่าแบบกลม ถึงแม้จะเสียน้ำในร่างกายไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เลือดข้น แต่เม็ดเลือดรูปวงรีนี้ก็ยังสามารถไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้สะดวก นอกจากนี้ เม็ดเลือดแดงยังขยายตัวได้ถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลทำให้สามารถซึมซับน้ำที่อูฐดื่มได้ปริมาณมากได้ โดยไม่เป็นอันตรายต่อตัวเอง ทำให้อูฐดื่มน้ำได้เป็นร้อยลิตรในเวลาไม่กี่นาทีโดยไม่ช็อก คุณสมบัติพิเศษต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแบบลองผิดลองถูกอย่างแน่นอน คุณสมบัติพิเศษเหล่านี้ที่เกิดขึ้นหลายอย่างรวมกันอย่างคล้องจองเหมาะสมลงตัว เพื่อวัตถุประสงค์เดียวคือ ให้อูฐมีชีวิตอยู่ได้ท่ามกลางทะเลทรายที่หฤโหด คือการสรรสร้างของพระผู้สร้าง ผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาล พระองค์จึงแนะนำให้มนุษย์คิดวิเคราะห์ในสัตว์เช่นอูฐ เพื่อที่จะได้เห็นสัญญาณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ในคัมภีร์กุรอาน บทที่ แปดสิบแปด อันคอซียะห์ บัญญัติที่สาม ความว่า พวกเขาไม่พิจารณาดูอูฐดอกหรือว่ามันถูกบังเกิดมาอย่างไร ชาร์ล ดาร์วิน บิดาแห่งทฤษฎีวิวัฒนาการที่คนมักคิดว่าเขาเป็นผู้ปฏิเสธพระเจ้า ในความเป็นจริงแล้ว เขายึดมั่นอยู่กับความมีอยู่จริงของพระผู้สร้าง เขาเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาอย่างซับซ้อนสอดคล้องลงตัวเช่นนี้ เป็นการสรรสร้างของพระผู้สร้างอย่างแท้จริง ดังข้อสรุปที่เขาเขียนไว้ในหนังสือกำเนิดสปีชีส์อันโด่งดัง ในหน้าที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ที่บอกให้เรารู้ว่าเขาเชื่อในกฎการสร้างของพระผู้สร้าง
ท่านผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า คุณสมบัติพิเศษนานับประการที่อูฐมีนั้นเป็นการบรรจงสร้างของพระผู้สร้าง มันไม่ใช่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แบบที่เป็นการลองผิดลองถูกอย่างแน่นอน แม้แต่ชาร์ลดาร์วิน ซึ่งเป็นบิดาของทฤษฎีวิวัฒนาการยังมีความเชื่อในเรื่องของพระผู้สร้าง ท่านผู้ชมครับ ในช่วงต่อไปขอเชิญพบกับสิ่งที่น่าสนใจ และเชิญพบกับคุณริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์